เอาละครับ วันนี้คุณไบร์ททำอะไรครับ วันนี้คุณไบร์ททำอะไรครับ
ซิ่งรถ
ซิ่งรถ อี พี สองใช่ไหมครับ โอ้ซ้อนสองเลยเอาเลยไป
ถ้าซ้อนสองมันจะไม่แรงครับแต่ถ้าเดี่ยวมันจะแรงครับ
อุ้ยอุ้ยถือกล้องให้หน่อยครับ ถือกล้องให้หน่อยครับ ดูนะดูนะ เนี่ย
ไอ้ทุกคนครับแป๊บนึงครับผมขอยืมรถหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ยมันยกล้อเองนะเนี่ย
ผมขอยืมรถหน่อยครับ แล้วผมจะไปเดี๋ยวผมจะไปเอาที่ดิฟครับ ขอรถหน่อยครับ ขอรถหน่อยครับ
คุณอ้วนนะครับ หน้าแดงฉ่ำเลยนะครับ มองกล้องนะครับ ไอ้หน้าแดง